สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับแบงค์กระบะขนส่งครับณัฐนันท์แสงจันทร์แล้วก็คุณพี่
คุณชื่อเท่งครับ
เท่งนะครับผมก็ สอบถามความรู้สึกหน่อยพี่ว่าการออกรถเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันยากไหมด้วยอาชีพของเราอะพี่
มันก็ไม่ยากนะครับ
ง่ายเนาะ
ครับผมว่าง่าย
ออกง่ายเลยล่ะ
ครับ
อาชีพที่เราทำเกี่ยวกับการออกรถนั่นคืออาชีพเลี้ยงหนูเนาะ
ครับผม
เลี้ยงหนูอยู่ที่ จังหวัดอะไรพี่
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาเนาะ
ครับ
เลี้ยงเยอะไหมพี่จำนวนประมาณสัก
เลี้ยงเยอะอยู่ครับ
เขาเรียกเป็นวงใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่
16 วงครับ
16 วงเลี้ยงอยู่16 วงเนาะแต่ก็เอาชื่อแม่เป็นคนซื้อเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ปั้นเคสเหมือนแบบ ทำเอกสารนะเนาะให้มี
ครับ
statement มีอะไรเนาะมีพวกบิลพวกอะไร
ใช่ครับ
ก็ผ่านง่าย
ครับ
ไม่นานเลยเนาะแป๊บเดียว
ใช่ไม่น่าเชื่อครับ
ถามความรู้สึกหน่อยพี่คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะได้ไหม
ผมกลัวอยู่ครับผมกังวลอยู่ครับ
กลัวว่าจะไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
ทีแรกนะมันเป็น case study เลยนะ ผมไม่เคยทำไฟแนนซ์ที่แบบว่าขายหนูมาก่อนจริงในชีวิตไม่เคย
ใช่ครับ ครับ
เคยแต่แบบเลี้ยงกุ้งทำนาทำไร่ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วพวกนั้นมันออกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายหนูอ่ะคิดดูถ้างั้นคนที่เลี้ยงปลาดุกก็ต้องได้
ใช่ครับอย่างนั้นต้องได้
เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบ
ครับ
ขอให้เอกสารครบ
ครับ
มันก็น่าจะได้นะผมว่าไฟแนนซ์น่ะเขามองว่ารถเนี่ยเราซื้อไปทำอะไรด้วยแหละ
ใช่ครับ
เขารู้ว่าเฮ้ยรถเนี่ยมันออกไปทำงานนะมันไม่เหมือนกับการซื้อพวกรถ4ประตูหรือรถเก๋ง
ใช่ครับ
ซึ่งพวกนั้นน่ะจะจอดอยู่บ้านเนาะ
ครับ
แต่รถทำงานเนี่ยคือรถมันวิ่งวิ่งหาเงินวิ่งหาเงินไฟแนนซ์เขาก็คงรู้สึกว่า มันเอาไปทำงานอ่ะ
ใช่ครับมีส่งอยู่แล้ว
ใช่เขาก็เลยปล่อยง่ายคือแบบเราไม่ได้มาบอกว่าไฟแนนซ์อ่ะมันง่ายกว่าที่คิดหรือว่าอะไรมากมายเพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับไฟแนนซ์เนาะ
ใช่ครับ
ว่าเขาปล่อยสินเชื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เราให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยไฟแนนซ์น่ะเขาช่วยนะ เหมือนแบบเฮ้ยเขาช่วยคนทำมาหากินนะ
ครับ
ถ้าใครที่จะซื้อรถไปขับเล่นเนี่ยไฟแนนซ์เขาใจร้ายอย่าไปว่าเขาเลย แต่นี่คือถ้าเป็นรถทำกินเนี่ยเขาช่วยเหมือนกันนะ
ครับผม
งั้นให้พี่รบกวน ฝากรีวิวให้หน่อยว่าใครอยากจะซื้อรถซื้องานเงี้ยดูยังไงมีการดูยังไงเช็คยังไงเพื่อไม่ให้แบบเฮ้ยมันมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พี่กับแฟนคิดยังไงทำไมถึงกล้า ติดต่อเข้ามา
ก็ผมก็เปิดโทรศัพท์ดูนะครับไปเจอนี่นะครับออกร
มองที่กล้อง
ถแถมงานเนี่ยครับ ของ คุณแบงค์ครับ
ครับ
ผมก็เลยกด ดูครับ
เออ
ผลสรุปได้จริงๆครับ
<laughs> ได้งานจริงๆเนาะ
ครับได้
ไปเซ็นสัญญามาแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไปจนถึงที่เลย จากโคราชนะ
ใช่ครับ
วิ่งไปเซ็นสัญญาที่นู่น
ครับ
คิดดูดิแล้วก็กลับไปรอรถที่บ้านคือมันโอ้โหมันขนาดไหนอะ <laughs> มันต้องตั้งใจจริงๆนะถึงจะกล้าทำแบบนี้ได้เนาะ
ใช่ครับ ครับ
โอเค
มันก็เหมือนเสี่ยงนะครับแต่มันก็
แต่มันก็ได้จริงอะ
ใช่ครับ
ได้แบบงงๆได้แบบจริงๆ <laughs> มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะพี่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเนาะออกรถแล้วได้งาน โอเคงั้นก็ขอขอบคุณพี่มากครับรีวิวดีมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีก3 เดือน พอพี่อยู่ตัวเริ่มได้เงินมีเงินไหลเข้าแล้วผมไปรีวิวหน้าคลังอีกที
ครับผม
โอเคครับผมงั้นวันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find our.